ผลการปฏิบัติงานเฉพาะในรอบครึ่งปีที่แล้วมา เฉพาะงานสำคัญโดยย่อ โรงเรียนบ้านหนองโนน้อย มุ่งมั่นบริหารจัดการสถานศึกษาตามภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพแก่นักเรียนในเขตบริการ ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งหมด 35 คน เปิดทำการสอน 2 ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาในช่วงแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 กำหนดมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังภายใต้สคบ.จังหวัดกำหนด มีการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ร่วมกับอสม.ในชุมชน มีมาตรการในการดูแลนักเรียน ในการจัดพื้นที่ของผู้ปกครองของนักเรียน มีการคัดกรอง ตรวจเช็คอุณหภูมิ ใช้เจลแอลกอฮอล์ ล้างมือด้วยสบู่อย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนมีการจัดห้องเรียนเว้นระยะห่างทางสังคม กิจกรรมหน้าเสาธงในห้องเรียน การรับประทานอาหารกลางวัน มีการปล่อยนักเรียนเหลื่อมเวลา ลดการสัมผัสของนักเรียน โรงเรียนมีการจัดอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัว จัดทำอ่างล้างมือให้เพียงพอในช่วงเวลาทำการเรียนการสอนแบบออนไซน์ ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนกำหนดนโยบายการบริหารการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ติดตามตรวจสอบและประเมินผลมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย มีการจัดทำแผนกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแต่งตั้งกรรมการบริหารงานทั้ง 4 งาน ตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ด้านการบริหารการจัดการการเรียนรู้ โรงเรียนมีการบริหารการจัดการการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามความต้องการบริบทชุมชน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการ จัดทำแผนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น Active Learning STEM BBL 3R 8C สนับสนุนการผลิตสื่อนวัตกรรม และส่งเสริมให้นักเรียนใช้สื่อเทคโนโลยีในการค้นคว้าหาความรู้ พัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนด้วยกระบวนการนิเทศ แล้วนำผลการนิเทศมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง มีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบและทันสมัย จากการบริหารการเรียนรู้ดังกล่าว ทำให้โรงเรียนมีผลการเรียนรู้ในระดับดีมาก มีผลเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ปลูกฝังความดี พัฒนาชีวีอย่างยั่งยืน 2. โครงการ 117 วัน จากวันแม่สู่วันพ่อ อนุรักษ์สืบสานวิถีชาวนาไทย 3. ส่งเสริมการสอนออนไลน์ On Hand On Demand ในสถานการณ์ระบาดของโรคระบาดโควิด-19 ด้านการบริหารการจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ด้านการบริหารการงบประมาณ การเงินและทรัพย์สิน โรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบจัดการงบประมาณ การเงินและทรัพย์สินที่ถูกต้องตามกฎระเบียบ มีความโปร่งใส เป็นปัจจุบัน โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการบริหารและพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมให้เข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา และพัฒนาด้วยกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC มีการจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา จัดหาอัตรากำลังที่ขาดแคลน และตรงตามแผนที่กำหนดในปีการศึกษา 2564 ได้จ้างครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน ด้านการบริหารการจัดการอาคารสถานที่ โรงเรียนได้ใช้อาคารสถานที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จัดห้องเรียนให้ครบทุกชั้นเรียน มีห้องปฏิบัติการที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ สนามฟุตบอล สนามฟุตซอล สนามตะกร้อ สนามวอลเลย์บอล อื่นๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จัดให้มีห้องน้ำ ห้องส้วมที่สะอาด สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข มีโดมเพื่อน้องในการทำกิจกรรม ด้านการบริหารกิจการนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน ภาคเรียนละ1ครั้ง คัดกรองผู้เรียน ศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียน และจัดเก็บข้อมูลรายบุคคล ดำเนินการแก้ปัญหาตามขั้นตอน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามความเหมาะสมบริบทของสถานศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองโดยยึดหลักการประเมินสมรรถนะ จัดทำแผนการพัฒนาตนเองและดำเนินงานตามแผนโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ วิริยะอุตสาหะ และอุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา มีคำสั่งแต่งตั้งให้ปฏิบัติงานตามภารกิจหลักที่สำคัญ ตามนโยบายของกระทรวง จนเป็นที่ประจักษ์ ทำหน้าที่เลขาศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษานครกาหลง1และปฏิบัติหน้าที่กกต.เลือกตั้งท้องถิ่นอำเภอ ข้อคิดและอุดมการณ์ ปรัชญาในการทำงาน การศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นการศึกษามุ่งพัฒนาให้คนสมบูรณ์ มีความสมดุลทางด้านจิตใจ ด้านร่างกาย สติปัญญา และสังคม โดยผู้เรียนมีความสามารถพึ่งพาตนเองได้ เราเป็นผู้บริหารโดยจิตวิญญาณ จะมุ่งมั่นทุ่มเท พัฒนาผู้เรียนทุกคนให้ถึงซึ่งคำว่าเป็นคนโดยสมบูรณ์ สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีคุณภาพ มีความสุข เป็นคนดีของสังคม และช่วยการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง วิสัยทัศน์ในการพัฒนาการศึกษา การจัดการการเรียนรู้ที่ดี ครูควรมีวิธีและแนวทางในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย โดยไม่ยึดติดในรูปแบบเดิมๆ เรียนรู้จากสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการเรียนรู้อย่างกว้างขวาง และทันต่อเหตุการณ์ พร้อมทั้งนำภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาสู่ห้องเรียน คือแนวทางในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี เก่งและมีความสุข